สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำเดรสสม็อคผูกไหล่แบบง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องหรรษาคราฟต์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะคะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีผ้าค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยใช้ผ้าจำนวน สอง เมตร แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำเดรสยาวก็จะใช้ผ้าประมาณ สาม เมตรค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ยางยืดเย็บสม็อค ด้าย สายวัดตัว ปากกาหรือชอล์กเขียนผ้า กรรไกร เข็มหมุด และไม้บรรทัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดตัวกันค่ะ เราจะวัดทั้งหมด สาม อย่าง โดยใช้หลักเซนติเมตร ได้แก่ หนึ่ง รอบอก วัดรอบอกให้พอดีตัว ไม่ต้องบวกเผื่อหลวมนะคะ ตัวอย่างนุ้ยวัดได้ แปดสิบสี่ เซนค่ะ สอง ความยาวชุด วัดจากจุดพับรักแร้ลงมาเท่ากับความยาวที่เราต้องการ ตัวอย่างนุ้ยจะใช้ความยาว แปดสิบ เซนนะคะ สาม วัดความยาวจากจุดพับรักแร้ถึงเอว สำหรับเย็บสม็อคนะคะ ตัวอย่างนุ้ยวัดได้ ยี่สิบหก เซนค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างชุดแบบคร่าวๆกันนะคะ ตัวชุด ส่วนของเกาะอกและกระโปรง จะต่อกันเป็นผ้าชิ้นยาวเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผ้าหน้าแคบเหมือนนุ้ย เราจะตัดผ้าเป็นสองชิ้น ชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ผ้าหน้ากว้างแล้วผ้าพอนะคะ ก็สามารถที่จะตัดผ้าด้านหน้าและด้านหลัง กว้างรวมกันเป็นชิ้นเดียวเลยก็ได้ค่ะ และเราจะตัดผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาทำเป็นระบาย และนำมาเย็บต่อกับชายกระโปรงค่ะ ส่วนด้านบนจะทำเป็นสายเดี่ยวแบบผูกสี่สายนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกตัดผ้าค่ะ ตัวเดรสความกว้างผ้า เราจะใช้เท่ากับความยาวรอบอกเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น นุ้ยอก แปดสิบสี่ เซน นุ้ยก็จะตัดผ้ากว้าง แปดสิบสี่ เซน จำนวน สอง ชิ้นค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่ใช้ผ้าหน้ากว้างแล้วผ้าพอ ก็ให้นำรอบอกคูณด้วย สอง และตัดผ้าด้านหน้าและด้านหลัง กว้างต่อกันเป็นชิ้นเดียวเลยก็ได้ค่ะ ส่วนความยาวผ้าให้นำความยาวชุดที่เราต้องการ ลบด้วย สิบเอ็ด เซนค่ะ ตัวอย่างเช่น ความยาวชุดที่นุ้ยต้องการคือ แปดสิบ เซน นำไปลบ สิบเอ็ด เซน ดังนั้นนุ้ยจะต้องตัดผ้ายาวเท่ากับ หกสิบเก้า เซนค่ะ ในส่วนนี้ที่ต้องลบออก สิบเอ็ด เซน มีที่มาจากเราต้องลบในส่วนของระบายชายกระโปรงออก สิบห้า เซน และต้องบวกเผื่อเย็บริมกลับเข้ามาอีก สี่ เซน จึงต้องลบส่วนต่างออก สิบเอ็ด เซนค่ะ ดังนั้นนุ้ยจะต้องตัดผ้าตัวเดรสกว้าง แปดสิบสี่ เซน ยาว หกสิบเก้า เซน จำนวน สอง ชิ้นค่ะ ระบายกระโปรง ตัดผ้ายาว ยี่สิบเอ็ด เซน ในส่วนนี้มีที่มาจากความยาวระบาย สิบห้า เซน บวกเผื่อเย็บด้านบน สอง เซน และเผื่อเย็บริมด้านล่าง สี่ เซนค่ะ ส่วนความกว้างผ้าให้นำรอบอกคูณด้วย สองจุดห้า ค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบอกของนุ้ยคือ แปดสิบสี่ เซน นำไปคูณ สองจุดห้า จะได้เท่ากับ สองร้อยสิบ เซนค่ะ ดังนั้นนุ้ยจะต้องตัดผ้าระบาย ยาว ยี่สิบเอ็ด เซน กว้าง สองร้อยสิบ เซน จำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ สายผูกตัดผ้ากว้าง เก้า เซน ยาว ห้าสิบ เซน จำนวน สี่ ชิ้น ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบสายเล็กๆ ก็ให้ลดในส่วนของความกว้างลงอีกนะคะ ตัดผ้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะเย็บตัวเดรสกันก่อนนะคะ ให้หงายผ้าด้านผิดขึ้นมาค่ะ วัดจากริมผ้าด้านบนลงมา สอง เซน และขีดเส้นไว้ค่ะ ผ้าอีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นพับริมผ้าลงมาบรรจบกับเส้นสองเส้นและพับต่ออีกหนึ่งทบ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ นำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พลิกผ้าด้านถูกกลับขึ้นมานะคะ เราจะทำการตีเส้นสำหรับเย็บสม็อคค่ะ ให้วัดจากริมผ้าด้านบนลงมาเท่ากับความยาวจากจุดพับรักแร้ถึงเอวที่เราวัดไว้ค่ะ ตัวอย่างเช่นของนุ้ยวัดได้ ยี่สิบหก เซน นุ้ยก็จะวัดจากริมผ้าลงมาเท่ากับ ยี่สิบหก เซนและขีดเส้นไว้ค่ะ จากนั้นวัดจากริมผ้าด้านบนลงมา สอง เส้น ขีดเส้นไว้เลยนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นเย็บสม็อคเส้นแรกของเรานะคะ ต่อไปให้วัดจากเส้นสองเส้น วัดต่อลงมาเรื่อยๆ ครั้งละหนึ่งเส้น จนกระทั่งไปบรรจบกับเส้นเอวที่เราขีดไว้ด้านล่างเลยนะคะ วัดเสร็จแล้วให้ขีดเส้นเชื่อมกันให้ครบหมดทุกจุดค่ะ ทำเหมือนกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ จากนั้นนำไปเย็บสม็อคให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมยางยืดสม็อคกันนะคะ นำยางยืดสม็อคไปพันกับกระสวยด้านล่างค่ะ วิธีการพันให้เพื่อนๆพันรอบแกนกระสวย โดยให้ยืดยางเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราพันยางยืดหลวมเกินไป สม็อคของเราจะไม่ย่นค่ะ แต่ถ้าดึงยางยืดมากเกินไปจะทำให้ยางตึง ตอนที่เราเย็บชุดเสร็จออกมาเรียบร้อยเนี่ย ตอนใส่ผ้าจะตึงแล้วก็ไม่ขยายตัวค่ะ ดังนั้นให้เพื่อนๆกะระยะในการพันให้พอดี ไม่หลวมหรือยืดจนเกินไปค่ะ พันยางยืดจนเต็มกระสวยแล้วก็นำมาใส่ในช่องกระสวยด้านล่างได้เลยค่ะ ในส่วนนี้จากแต่ละยี่ห้อจะใช้ไม่เหมือนกัน บางยี่ห้อสามารถเย็บสม็อคได้เลย แต่บางยี่ห้อต้องเปลี่ยนเบ้ากระสวยอันใหม่ค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะเย็บให้เพื่อนๆสอบถามรายละเอียดจากตัวแทนจำหน่ายจากยี่ห้อที่เพื่อนๆใช้อยู่ก่อนนะคะ ส่วนด้ายบนให้ใช้ด้ายธรรมดานะคะ ส่วนวิธีการปรับจักรให้เพื่อนๆเพิ่มความตึงด้ายให้สูงขึ้น นุ้ยจะใช้ที่หกนะคะ และขนาดความกว้างฝีเข็มให้ปรับให้กว้างขึ้น ซึ่งนุ้ยจะใช้ที่ สี่จุดห้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บตามรอยเส้นที่เราขีดไว้ได้เลยค่ะ ในขณะเย็บให้เพื่อนๆดึงผ้าให้ยืดตรงตลอดเลยนะคะ เย็บให้ครบทุกเส้นนะคะ ทำเหมือนกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนำไปเย็บริมด้านข้างทั้งสองด้านเพื่อล็อกยางสม็อคให้แน่นขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนำผ้าชิ้นหน้าและชิ้นหลังคว่ำด้านถูกประกบกันค่ะ จับริมผ้าด้านข้างให้ตรงกัน กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ เราจะกลัดแค่ข้างนี้ข้างเดียวก่อนนะคะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเฉพาะด้านที่เรากลัดเข็มหมุดไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งยังไม่ต้องเย็บค่ะ เสร็จแล้วพงริมได้เลยค่ะ เย็บและโพ้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ ให้พักในส่วนของชุดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำระบายกระโปรงกันต่อเลยค่ะ ผ้าระบายกระโปรงให้หงายด้านผิดขึ้นมานะคะ วัดจากริมผ้าด้านบนลงมาสองเซนและขีดเส้นไว้ค่ะ ส่วนริมผ้าด้านล่างให้วัดขึ้นมาสี่เซนและขีดเส้นไว้ค่ะ เส้นด้านบนเราขีดไว้สำหรับเย็บรูดระบายนะคะ ส่วนเส้นด้านล่างเราขีดไว้สำหรับเย็บริมผ้าค่ะ เราจะเย็บริมผ้าด้านล่างกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆพับริมผ้าด้านล่างขึ้นมาบรรจบกับเส้นสี่เซนที่เราขีดไว้ และพับต่ออีกหนึ่งทบค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บค่ะ จากนั้นเราจะเย็บเดินเส้นด้านบนเพื่อรูดเป็นระบายนะคะ ให้เพื่อนๆปรับฝีเข็มจักรให้กว้างที่สุดและเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วมารูดระบายกันนะคะ ให้เพื่อนๆจับได้เส้นนี้และเริ่มดึงรูดผ้าได้เลยค่ะ เราจะรูดระบายให้ได้ความยาวเท่ากับความกว้างรอบชายกระโปรงนะคะ หรือเพื่อนๆจะนำรอบอกคูณด้วยสองก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบอกนุ้ยคือ แปดสิบสี่ เซน นำไปคูณด้วยสอง ดังนั้นระบายกระโปรงของนุ้ยเนี่ยจะต้องมีความกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนค่ะ ทำระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะนำระบายไปประกอบเข้ากับชุดนะคะ ในส่วนของชุดให้หงายด้านถูกขึ้นด้านบนค่ะ และนำผ้าระบายคว่ำด้านถูกประกบลงไปแบบนี้นะคะ จัดให้ริมผ้าของทั้งสองชิ้นเสมอกัน กลัดเข็มหมุดรอบเลยนะคะ ในส่วนนี้ระบายยาวเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดออกตอนเย็บเสร็จก็ได้ค่ะ นำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จแล้วโค้งริมค่ะ เย็บและโพ้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บตะเข็บด้านข้างอีกด้านที่เหลือนะคะ พับผ้าด้านถูกทบกันค่ะ กลัดเข็มหมุดริมผ้าด้านข้างไว้ค่ะ ระบายส่วนที่เกินให้ตัดออกนะคะ นำไปเย็บนะคะ และโพ้งริมผ้าต่อเลยค่ะ เย็บและโพ้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำสายผูกไหล่ค่ะ ให้พับผ้าด้านถูกทบกันแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่ชิ้นเลยค่ะ นำไปเย็บจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะคะ ในส่วนนี้ไม่ต้องเย็บ เพราะเราจะเอาไว้ใช้กลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วคลิปมุมผ้าค่ะ กลับด้านถูกออกมานะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่สายค่ะ นำไปรีดและเย็บริมรอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำสายผูกมาเย็บติดกับชุดค่ะ ให้วัดจากตะเข็บข้างเข้ามาด้านในชุด ด้านละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยวัดเข้าข้างละ สิบห้า เซนค่ะ ตอนวัดให้เพื่อนๆยืดผ้าให้ตรงแล้วค่อยวัดนะคะ เสร็จแล้วมาร์คชอล์กไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ต่อไปนำสายผูกพับปลายผ้าเข้ามาประมาณหนึ่งเซนค่ะ ให้เพื่อนๆพับปลายด้านที่เป็นช่องกลับผ้านะคะ นำสายผูกไปวางทาบลงบนชุด ให้ขอบสายด้านข้างตรงกับจุดที่เรามาร์กไว้ และให้ปลายสายห่างจากริมชุดด้านบนลงมาประมาณสามเซน กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่สายเลยค่ะ จากนั้นนำไปเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับด้านถูกออกมาได้เลยค่ะ เดรสสม็อคแบบผูกไหล่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องหรรษาคราฟต์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ